มหาวิทยาลัยหนึ่งภารกิจนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เข้าถึงในแต่ละพื้นที่แล้วก็เข้าใจโจทย์ได้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ รวมไปถึงการที่จะแก้ปัญหาที่เราเห็นทุกวันนี้ที่คุยกันไม่จบ แล้วก็เจอกันทุกปี ก็คือน้ำท่วมน้ำแล้ง เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า สิ่งเหล่านี้เชื่อเหลือเกินค่ะว่าถ้ามีการคุยกันไม่ว่าจะเป็นทั้งทุกหน่วยงานภายใต้กระทรวงทำงานร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเองรวมกับนักวิจัยเองเนี่ยจะสามารถบูรณาการแล้วก็หาปัญหาที่แท้จริงรวมถึงการแก้ไขโจทย์แบบเอาปัญหาเนี่ยมาแก้ไข ให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องช่วยแก้ปัญหาได้ แล้วก็นวัตกรรมช่วยแก้ปัญหา แล้วก็ให้เราเอ่อเดินทางแก้ปัญหาไปตรงจุดมากยิ่งขึ้นนะคะ หลายมหาวิทยาลัยได้ประกาศให้ความช่วยเหลือทั้งครอบคลุมนะคะ ไม่ว่าทางด้านการศึกษามอบทุนเรียนฟรีโควต้าต่างๆเนี่ยยกเว้นค่าธรรมเนียมหลักสูตรให้กับน้องๆที่ครอบครัวเนี่ยได้รับผลกระทบเนี่ยค่ะ